สวัสดีครับทุกคนผม INK นะครับในวันนี้ผมจะมาปิดซีรีส์เกม Geometry Dash Season สาม นั่นเองนะฮะคือตอนแรกซีรีส์นี้นะผมจะเล่นจนถึงสิ้นปีนี้เลยแต่ว่าผมตัดสินใจปิดซีรีส์เพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะฮะคลิปที่ผมลงไปเมื่อวันอาทิตย์นะฮะหรือวันจันทร์วะคือยังไม่รู้ว่าคือคือผมอัดคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะฮะแต่เอาเป็นว่าคือณตอนเนี้ยผมได้ทำคลิปไอ้นี่เสร็จแล้วก็คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมได้อัดคลิปไอ้นี่เอาไว้ก็คือคลิปที่ผม เอาอัพคอมใหม่อ่ะนั่นแหละคือผมเอาคอมไปเปลี่ยนการ์ดจอใหม่นะฮะนั่นแหละเปลี่ยนการ์ดจอเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะแต่ที่แน่ๆคือผมเอาคอมไปเปลี่ยนการ์ดจอไปเปลี่ยน Windows ใหม่แล้วข้อมูลในคอมทุกอย่างหายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Minecraft เกม Geometry Dash ทุกอย่างหายหมดเลยถึงเกม Geometry Dash ผมจะมีบัญชีเอาไว้แล้วแต่ว่าบัญชีของผมนั้นมันศูนย์ทุกอย่างมีคนมาทักมีคนมาแบบบอกในมีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ผมด้วยนะฮะบอกว่าบัญชีพี่โดนแบนเหรอทำไมมันถึงมีของมันหายหมดเลยใช่ไหมฮะนั่นแหละ คือสาเหตุนะฮะมันมันเป็นเพราะว่าคือ ไอตอนก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นน่ะผมเล่นแบบมันผมสมัครบัญชีไว้พร้อมกับที่มันจะมี mod menu ด้วยแต่ว่าปัญหาหลักๆเลยคือ mod menu นั้นน่ะ ในในก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยน Windows เปลี่ยนการ์ดจออ่ะเอออันนั้นอ่ะมันมี mod menu ในคอมไงแต่ว่าพอมาครั้งเนี้ยผมสมัครล็อกอินเข้าบัญชีเดิมแต่ว่ามันไม่มี mod menu ดังนั้นข้อมูลทุกอย่างของผมมันจะหายหมดเลยแล้วก็ต่อให้ผมจะโหลด mod menu อันเดิมกลับมายังไงข้อมูลมันก็ไม่กลับมาอยู่ดีถึงแม้ว่าพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกที่ผมเคยไปคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็พวกด่านของผมเนี่ย อ้าว ด่านของผมหายด้วย อ๋อโอเค ด่านที่ผมอัปโหลดไว้เนี่ยฮะมันก็ยังคงอยู่นะฮะแต่ว่าด่านในเนี้ยหายด้วยนะฮะโอ้โหดังนั้นเท่ากับว่าคือหายยาวเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนะมันต้องมีสิบเอ็ดโหมดไม่ใช่เหรอทำไมนี้มันเหลือสิบวะ เออเออช่างมันก่อนแล้วกันนะโอเคด่านทั้งหมดของผมที่ผมสร้างไว้คือหายหมดเลยนะฮะแต่โชคดีนะที่ว่าด่านที่ผมสร้างไว้ทั้งหมดเนี่ยผมได้อัปโหลดไปแล้วนะฮะก็รอตัวไปดีนะอัปโหลดไปแล้วเผื่อว่าอยากเล่นก็จะได้ไปเล่นย้อนหลังได้นะฮะอ่ะคือสาเหตุมันเป็นเพราะว่าคือผมเล่นอ่ะผมเล่นใน mod menu ไงคือถ้าเกิดว่าผมเล่นในเกม Geometry Dash แบบปกติอ่ะข้อมูลอ่ะมันจะยังอยู่แต่ว่าอันนี้คือผมเล่นผมล็อกอินผมเล่นคือผมล็อกอินเกม Geometry Dash ผ่าน mod menu ไง มันมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคือผมล็อกอินเกม Geometry Dash ตามปกตินั่นแหละแต่ว่าคือมันมี mod menu เข้ามาด้วยแล้วคือแบบบางครั้งเวลาผมเล่นน่ะผมยอมรับเลยนะว่าผมเคยโกงไปด้วยนะฮะอย่างด่าน demon บางด่านเนี่ยผมเคยลองพยายามที่จะเล่นให้ผ่านคือแบบส่วนใหญ่แล้วที่เห็นผมเล่นประมาณแบบใครที่มีเพื่อนเป็นผมในเกมนี้นะคือจะเห็นว่าผมเล่นด่าน demon ผ่านไปเป็นห้า ผ่านไปประมาณสี่ร้อยกว่าด่านแล้วที่ผมเล่นผ่านเยอะขนาดนั้นได้อะเพราะว่าคือผมเล่นเองบ้างแล้วก็แอบโกงไปบ้างบางด่านเพราะบางด่านผมพยายามจะเล่นให้ผ่านคือส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นแต่ Easy Demon นะฮะเพราะมันน่าจะพอได้สุดแล้วแหละนะเออซึ่งผมก็จะพยายามจะเล่นให้ผ่านวันละด่านนะฮะนั่นแหละแต่ว่าบางด่านที่มันยากเกินไปมันเล่นไม่ไหวผมก็จะเอออาจจะขอโกงไปนะเพราะว่าคือต้องเข้าใจผมนะที่ผมโกงนะไม่ได้แต่ผมมีสาเหตุที่ผมโกงนะเพราะว่าเกมมันเคยโกงผมมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นและคลิกไม่ติดบ้างเกมอยู่ดีมันก็บั๊กตายเองขึ้นมาบ้างหรือไม่ก็เมาส์ชอบขยับออกนอกจอทำให้ผมเล่นได้ยากขึ้นมากมันโกงผมมาเยอะผมก็เลยต้องเอาคืนนะฮะนั่นแหละถือเป็นการแบบเออถือซะว่าเท่ากันก็แล้วกันนะนั่นแหละแต่ว่าเหมือนกรรมตามสนองนะผมโกงไปข้อมูลหายหมดนะฮะเพชรที่ผมเก็บมาเป็นหมื่นเหรียญที่ผมเก็บมาเป็นพันดาวที่ผมเก็บมาเป็นหมื่นอะไรต่างๆทุกอย่างจะหายหมดเลยนะฮะดังนั้น ผมจะเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะฮะคือและผมและรอบนี้สัญญาว่าจะไม่โกงผมจะโกงไม่ได้ด้วยเพราะว่ารอบนี้ผมจะไม่โหลด mod menu มาเพราะว่า คือตอนแรกคือ mod menu อ่ะคือมันโหลดมาไม่ได้เพราะว่าคือคือต่อให้ผมโหลด mod menu อันเดิมกลับมาเนี่ยข้อมูลมันมันก็ไม่กลับมาอยู่ดีเพราะว่าคือถ้าผมสมัครบัญชีในเกมนี้ไว้เนี่ยแล้วถ้ามันมีแล้วผมเล่นผ่าน mod menu ด้วยเนี่ยฮะเกมเกมทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ save เอาไว้ให้คือคือถ้าเกิดว่าเราเล่นในเครื่องเดิมมันจะไม่มันจะมันจะ save ให้อยู่แต่ถ้าเราไปเล่นในคอมอีกเครื่องนึงไปเล่นคอมใหม่อย่างเงี้ยข้อมูลมันจะไม่ save ให้นะดังนั้นก็ ก็คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะดังนั้นก็ทั้งหมดทุกๆด่านของผมเนี่ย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 พวกเนี้ยทุกอย่างหายหมดเลยดังนั้นผมจะต้องมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะฮะดังนั้นก็ผมจะเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นอีกทีก็คือตอนเดือนตุลาคมนะฮะจริงๆแล้วตอนแรกผมจะเริ่มเล่นตอนนี้เลยแต่ว่าผมคิดไปคิดมาแล้วผมว่าผมเริ่มเล่นใหม่ตอนเดือนตุลาคมเลยดีกว่าเพราะว่า เพราะว่าตอนเดือนตุลาคมเนี่ยฮะ ในในเดือนตุลาคมเนี่ย Geometry Dash ในเวอร์ชัน สองจุดสอง เนี่ยฮะจะออกมาแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะทางที่เอ่อทางที่ Laptop Game เขาประกาศเอาไว้นะฮะว่า ในวันในเดือนตุลาคมเนี่ยฮะ Geometry Dash เวอร์ชัน สองจุดสอง เนี่ยฮะจะปล่อยตัวเต็มแบบสมบูรณ์แบบนะฮะอ่าซึ่งผมจะรอเล่นผมจะเปิด season สี่ทีนึงก็คือตอน เดือนตุลาคมเลยก็แล้วกันนะฮะดังนั้นก็มาพูดให้ฟังนะว่าข้อมูลในเกมทั้งหมดของผมมันหายหมดเพราะว่ามันเป็นปัญหาตรง mod menu นี่แหละนะดังนั้นก็ถ้าผมจะเริ่มเล่นใหม่คราวนี้นะฮะผมจะเริ่มเล่นซีผมจะเริ่มเล่น season สี่ใหม่และจะต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นทุกอย่างเพราะข้อมูลทั้งหมดด่านที่ผมเล่นผ่านนะเป็นแบบร้อยๆเป็นพันแบบแบบ สองพัน กว่าด่านอะไรเงี้ยคือหายหมดเลยผมจะต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะถึงแม้ว่าคอมเมนต์พวกนี้จะยังอยู่ด่านที่ผมอัพโหลดไว้มันจะยังอยู่แต่มัน save ให้แค่นี้ส่วนพวกของพวกนี้หายหมดเลยดังนั้นผมจะต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นทุกอย่างเลยนะครับผมดังนั้นก็ จัดไปครับผมแล้วก็รอบนี้ที่ผมเริ่มเล่นใหม่นะฮะผมสัญญาว่าผมจะไม่โกงนะฮะแล้วก็ผมโกงไม่ได้แน่นอนเพราะรอบนี้ผมจะไม่โหลด mod menu มาแล้วเพราะว่า mod menu จริงๆมันก็มันดีนะมันเป็น mod ที่ผมชอบมาก mod menu มันมีอะไรต่างๆเยอะมากผมชอบ mod menu นะแต่ว่าข้อเสียคือเวลาเปิดเกมมันชอบมีเตือนว่าให้อัปเดต mod menu อะไรเงี้ยผมจะอัปเดตแม่งก็อัปเดตไม่ได้พอกด no ปุ๊บแม่งก็จะขึ้นหน้าเว็บ YouTube มาซึ่งมันก็ลำบากผมกันแหละอ่ะแต่ไงก็ตามต่อจากนี้ผมสัญญาว่าผมจะไม่โกงแล้วแล้วผมก็จะไม่โหลด mod menu มาด้วยผมจะไม่โหลด mod menu เพราะว่าผมจะให้เกมมัน save นี่แหละนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าผมโหลด mod menu กลับมาเนี่ยผมเชื่อเลยนะว่าเกมมันจะไม่ save ให้ดังนั้นรอบดังนั้นรอบหน้าเนี่ย Season สี่เนี่ยผมจะเล่นแบบปกติจะไม่โหลด mod เมนูมาแล้วจะเล่นแบบตัวเกมธรรมดาเลยจะไม่ลง mod อะไรเพิ่มเติมเลยจะเล่นแบบตัวเกมธรรมดาเท่านั้นเพื่อให้เกมมัน save ให้นะฮะอ่ะก็ตามนี้ก็แล้วกันนะคลิปนี้ก็แค่มาอธิบายให้ฟังเฉยๆนะว่าผมจะปิดซีรีส์เกม Geometry Dash Season สามแล้วนะฮะก็ยังไงก็ตามมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันครับและเดี๋ยว Season สี่นะจะมาอีกทีตอนเดือนตุลาคมนะก็คืออาจจะไม่ได้หนึ่งตุลาคมเป๊ะแต่ว่าคือจะรอจนกว่าเวอร์ชันจะผมจะรอจนกว่าเกม Geometry Dash เวอร์ชัน สองจุดสอง จะออกมาก่อนแล้วผมค่อยเปิด Season สี่นะฮะอ่ะยังไงก็ตามมาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย